ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลวอเซลหนิงและเซลแก้มนะคะวันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมสำหรับลูกค้าสุดพิเศษของเรา
ค่ะ
ตอนนี้มีอีซูซุ2คันแล้ว
ใช่ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะเป็นซูเปอร์แฟนของเราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับอีซูซุทุกๆครอบครัวเลยนะคะ
ปกติจะเป็นแค่อีซูซุสุขยกบ้าน มาเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นสุขยกตระกูลเลยค่ะ
โอ้โห สุดๆไปเลย
อลังการกว่าเดิม
ใช่ค่ะปกติจะได้ใช้สิทธิ์แค่คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาและก็บุตรนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เดือนนี้นะคะ เป็นสุขยกตระกูลเลยค่ะ
ใช่
สำหรับ
กันยังไงได้บ้างคะพี่
ค่ะ สมมุติว่ามีหลานเนาะหลานเนี่ยของคุณปราโมทเนี่ยกำลังจะออกรถนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ของคุณปราโมทเนี่ยเป็นสุขยกตระกูลได้เลยค่ะ รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท แต่ถ้าสำหรับ MU-X รับส่วนลดเพิ่ม 20,000 บาทสามารถเชื่อมได้เลยถ้าปกติมันจะเชื่อมไม่ได้ถ้ายังไงก็ให้ใช้สิทธิ์ของคุณปราโมทเนี่ยให้หลานได้ส่วนลดเพิ่มจะได้รับลดน้อยลงค่ะ
ครับ
โปรโมชั่นนี้ดีไหมคะ
ดี
ดีโอเคค่ะ
แล้วคันต่อไปจะเป็นหลานของคุณปราโมทเนาะ
ใช่จะเป็นหลานเป็นคนออกรถจะออกเป็นกระบะหรือรถ MU-X คะคาดว่าน่าจะเป็นกระบะไม่มาขนหมู
น่าจะ
น่าจะเนาะโอเค ถ้ายังไงก็วันที่รับรถหรือว่าวันจองรถก็จะรบกวนใช้สิทธิ์ของคุณปราโมทนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะก็ใช้สิทธิ์สุขยกตระกูลนะคะ จองภายในเดือนมีนาคม รับรถภายในเดือนมีนาคมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอตัวกับลูกค้าแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวยังไงมาแจ้งข่าวดีแล้วฝากแจ้งคุณหลานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีซูซุสกลนครขอบคุณค่ะ